ลุงโค้ชขอแชร์วันนี้นะครับเป็นท่าที่จะกระชับน่องครับมีคนขอมาเยอะมากครับอยากน่องเล็กลุงโค้ชจัดท่าให้หน่อยนะครับแล้วก็นี่คือสองท่าที่จะไปทำให้กล้ามเนื้อน่องกระชับแล้วก็เรียวงามลงนะครับกล้ามเนื้อน่องไม่สามารถทำให้เล็กลงได้นะครับสำหรับคนที่มีน่องใหญ่อยู่แล้วนะครับคนที่น่องเล็กอยากจะใหญ่นะครับไม่ได้ใหญ่ขึ้นง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่ามันจะเล็กลงสำหรับคนที่เล็กอยู่แล้วนะครับมันมีแต่ว่าจะกระชับนะครับสำหรับคนที่มีกล้ามเนื้อน่องใหญ่อยู่แล้วนะครับเป็นกรรมพันธุ์ของคนคนนั้นนะครับทำให้มันกระชับทำให้มันเรียวงามลงได้แต่ว่าทำให้มันเล็กลงไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นกล้ามเนื้อที่สลายออกได้ยากมากนะครับเพราะฉะนั้นก็เอาไปทำให้มันกระชับให้มันเรียวงามลงแค่นั้นเองนะครับ ท่าแรกเล่นแบบนี้ครับอันดับแรกนะครับต้องมีตัวที่หนุน ปลายเท้าให้สูงขึ้นจากพื้นนะครับ ถ้าไม่งั้นเนี่ยเวลาเราลงไปใช่ไหมครับส้นเท้าจะไปโดนพื้นกล้ามเนื้อน่องมันจะยืดตัวไม่เต็มที่นะครับเวลายืนใช้ค่อนข้างจะเป็นมากกว่าครึ่งฝ่าเท้าค่อนปลายยืนก็พอครับสิบห้าครั้งแรกนะครับให้หันปลายเท้าเข้าหากันครับแบบนี้ครับ โอเคครับแล้วก็หาที่จับด้วยครับ หลังตรงนั่งยองลงไปนะครับแค่นี้ครับล็อกตัวเองไว้นะครับแล้วก็เขย่งปลายเท้าขึ้น ค่อยๆหย่อนลง เขย่งปลายเท้าขึ้นสองค่อยๆหย่อนลงแบบนี้นะครับไปสาม ไปสี่ ห้า หก เจ็ด อันนี้มุมแรกนะครับให้หันปลายเท้าเข้าหากันครับ พอเราหันปลายเท้าเข้าหากันเนี่ยส้นเท้าจะแบะออกนะครับ สิบห้าครั้งครับ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าโอเคครับต่อไปหันปลายเท้าออกนะครับหันปลายเท้าออกแบบนี้นะครับ ถอยมานะครับห้ามยืนเต็มฝ่าเท้านะครับใช้ค่อนปลายนะครับยืนอยู่บนพื้นต่างระดับ โอเค หาที่ยึดด้วยนะครับ ขึ้นครับ ทุกอย่างล็อกหมดนะครับยกเว้นว่า เขย่ง ปลายเท้าขึ้นไปเฉยๆนะครับ สี่ ห้า ใจเย็นๆครับค่อยๆขึ้นค่อยๆลงนะครับ แปด ให้เริ่ม แต่ละมุมปลายเท้าหันไปเนี่ยสิบครั้งหรือสิบห้าครั้งนะครับถ้าเกิดว่าแข็งแรงแล้วเนี่ยก็สามารถเพิ่มจำนวนขึ้นไปได้เลยนะครับมันจะร้อนครับ ไฟมันจะไหม้ที่น่องพอดีนะครับโอเคครับต่อไปหันปลายเท้าตรงๆครับ ยืนค่อนออกมาครับยืนค่อนออกมายืนค่อนออกมานะครับยืนค่อนออกมาโอเคครับไป สามมุมปลายเท้าที่หันนะครับ เราจะเล่นมุมที่ยากก่อนนะครับก็คือหันปลายเท้าเข้าหากัน
สี่
หันปลายเท้าออกแล้วก็ค่อยวางปลายเท้าตรงๆนะครับ
หก เจ็ด แปด
หย่อนลงไปอีกหย่อนลงไปอีกดี
เก้า
ตัวล็อก ขาล็อกหมดเลยนะครับยกเว้น เขย่งปลายเท้าเพื่อให้กล้ามน่องทำงานเต็มที่ครับ
สิบสี่
กล้ามน่องมันจะหดตัวและยืดตัวสุดครับ ให้เล่นสามเซตถึงห้าเซตครับครับท่าที่สองนะครับเราจะเล่นทีละข้างเล่นจังหวะเร็วนิดนึงได้ครับเล่นแบบนี้ครับ ไปฮะ เอาเท้าข้างที่ยังไม่ได้เล่นนะครับมาเกี่ยวไว้ตรงข้อพับนะครับงอเข่าเล็กน้อยครับ ไม่ต้องงอเพิ่มนะครับล็อกไว้ล็อกไว้ไม่ต้องงอเพิ่มครับเขย่งเท้าขึ้นเฉยๆ เขย่งปลายเท้าขึ้นไปครับเร็วนิดนึงได้หนึ่งลงสองไปสามเขย่งขึ้นเขย่งขึ้นสี่ใช่ห้าเขย่งตัวขึ้นไปให้สูงที่สุด เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบหนึ่งสิบสองปลายเท้าตรงๆนะครับสิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าเขย่งขึ้นไปข้างบนยี่สิบ ยี่สิบหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบทำ ข้างซ้ายเสร็จก็ต้องไปด้านขวานะครับโอเคครับสลับขาครับดี โอเคครับไป
หนึ่ง สอง
ไม่ส่งตัวเองไปข้างหน้านะครับ ตั้งตัวตรงๆนะครับแล้วก็ยกตัวขึ้นเขย่งตัวแล้วก็ยกขึ้นตรงๆแบบนี้นะครับ
เก้า
น้ำหนักจะอยู่ที่น่องครับ ไม่งั้นน้ำหนักจะไปอยู่หน้าขาด้วยนะครับ
สาม สี่ สิบห้า
งอเข่านิดเดียวนะครับแล้วก็ล็อกไว้
แปด เก้า
ดี
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบห้า
ไปไปครับ ยี่สิบเจ็ดไฟมันจะไหม้ตอนนี้แหละครับ
ยี่สิบเก้า
ไปไปไป
สามสิบ ไม่แถมเหรอ
นี่ขนาดครูเคนนะครับ ลองไปทำกันดูครับ นี่คือสองเซตที่จะฝากไปทำในวันนี้ครับรับรองครับทำแต่ละมุมปลายเท้ายืนแต่ละข้างทำให้กล้ามเนื้อน่องยืดตัวหดตัวเต็มที่นะครับค่อยๆไปนะครับเริ่มจากเซตละสิบห้าครั้ง ขึ้นไปนะครับส่วนเล่นทีละข้างนะครับให้เล่นเซตละสามสิบครั้งถึงห้าสิบครั้งนะครับ ลองไปทำดูนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนี่คือลุงโค้ชขอแชร์ครับเราจะเอา inbox ที่ขอมานะครับเรียงลำดับแล้วก็มาทำคลิปให้แบบนี้นะครับอยากได้คลิปส่วนไหนของร่างกายขอมาครับเดี๋ยวเราจะไปเอามาทำเป็นคลิปออกมาให้แบบนี้นะครับฝากติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ